สวัสดีครับ ผมเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมครับ
วันนี้เจอกับเพชรน้ำหนึ่งไม่เคยชกอะนะ
ไม่เคยครับ
วันนี้เราต่อให้เขาหนึ่งหนึ่งปอนด์เลยของเราร้อยเท่าไหร่
หนึ่งปอนด์ครับ ร้อยยี่สิบสี่ครับ
เมื่อเช้ามาเกินเท่าไหร่
จุดเจ็ดครับ
ผ่านแล้วนะซ้อมอยู่ไหนอะ
ครับผม ซ้อมอยู่มราชภัฏสุรินทร์ครับ
โอ้ครูปั๊มครูซ้อมเพียบเลยดิกี่วันซ้อมมา
ครับผม ก็ประมาณสองสองอาทิตย์กว่าๆครับ
เราเนี่ยประเภทไงฝีมือหรือว่ายังไง
ก็เดินได้ถอยเป็นครับ
ได้หมดทุกอย่างเพชรน้ำหนึ่งก็มีอะไรบ้างที่เห็นคลิป
ใช่ครับ ก็เข่าเขาเป็นมวยเข่าครับเดินบูดุดันครับ
เขามวยเข่า เราก็แก้มาแล้วนะเราล่าสุดเป็นไงผลงาน
ก็ไปแพ้สู้ศึกที่เชียงรายครับ
ที่ แล้วก็ก่อนหน้านั้นสองไฟเป็นไง
ก็ชนะพีรพัฒน์ชนะเพชรสีทองครับ
ไปพลาดที่เชียงรายมาวันนั้นร้อยเท่าไหร่ที่เช็คเข้ามา
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
วันนี้ก็ร้อยยี่สิบสี่เวทนี้โอเคไหม
โอเคครับ
คุมกี่กิโลได้
ก็สี่โลก็ได้ครับ
ก็ไม่เยอะนักมวยก็ประมาณนี้อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ครับ สุรินทร์ครับผม
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยคู่เอกนะครับ
ก็ฝากพี่น้องชาวสุรินทร์และ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้เต็มที่ครับ
ขอให้โชคดีน้องชาย
ครับสวัสดีครับ
เพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ครับ
น้ำเพชรน้ำหนึ่งนะวันนี้พิกัดเท่าไหร่ร้อย
ร้อยยี่สิบสี่ต่อร้อยยี่สิบห้า
หรือว่าร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบหกกันแน่
ร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบห้า
เราร้อยยี่สิบห้าเขาต่อให้หนึ่งปอนด์นะนะ
ครับ ครับผม
ไม่เคยชกกับเขามานะ
ไม่เคยครับ
เห็นเขาไหมเขาเป็นมวยสไตล์ยังไงเพชรไทยแลนด์
ก็ครบเครื่องครับ
ของเราประเภท
ก็
ยังไงก็ได้
ครับ
มาไงไปอย่างนั้นนะนะ
ครับผม
ก็ซ้อมอยู่ที่
ต่อสุรัตน์ครับ
กี่วันแล้วซ้อมมา
ก็ประมาณสองอาทิตย์กว่าๆครับ
แล้วปั้มกับใครช่วงนี้ในค่ายตรัสไม่เหลือน้อยหรือว่าเริ่มไปปั้มอีกค่ายหนึ่ง
มีดอกไม้ป่ามาช่วยครับวันนี้
อ๋อหลายๆคนเราไปป่ากลับมาแล้วนะ
มาช่วยครับ
อ่ะผลงานเราเป็นไงมาหลังๆสามไฟ
ก็ชนะสองแพ้หนึ่งครับ
ชนะสองแพ้หนึ่งนะล่าสุดเราชกไว้ที่ไหนที่นี่ไหม
ครับ ครับผม
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าวันนั้นชนะใคร
เพชรชลธารครับ
อ่าวันนี้ก็กลับมาเจอเพชรไทยแลนด์ไม่เคยเจอกับเขานะ
ไม่เคยครับ
เขามีอะไรน่าโกงเพชรไทยแลนด์นี่ที่เห็น
ก็มีแข้งก็เข่าครับ
แข้งกับเขานะเมื่อเช้าถ่ายรูปใครยาวกว่าสูสีไหม
พอๆนะครับ
พอๆกันไหมเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
หกสิบสองครับ
ปีนี้อายุ
ยี่สิบสองครับ
ลูกหลานจากจังหวัด
ชุมพรครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยคุยเอกนะวันนี้
ก็ฝากพี่น้องชาวชุมพรแล้วก็ เอฟ ซี ตลาดครับ ก็เย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดีครับผม
ครับ